กินข้าวครับพี่น้อง ข้าวเช้าจ้าคำใหญ่ๆ อืม ง่ายๆค่ะมื้อนี้
สิแพงหลาย
จ้ำแจ่ว ลวกผัก ฝากไปธุระค่ะ ยังไงครับพี่น้องนะ ปลาคอม ผัดเปรี้ยวหวานจ้ะ พริกหยวก แซ่บคือเก่า อันนี้ฝีมือข่อย <laughs> มันฝีมือมันจะแก่น จะยังกินเช้าเนาะค่ะ กินแบบเศร้าๆ <laughs> ฝากธุระพี่น้องมื้อนี้ สำนึกนักเนาะแซ่บพวกเราจ้า